ถ้าคุณเครียดมากเนี่ยก็ขึ้นมาพักบนนี้ได้นะ ต้นไม้มันนินทาไม่เป็น แล้วก็ไม่ทำให้ทุกข์ด้วย แล้วผมก็พร้อมที่จะอยู่ข้างคุณ
มันเปลี่ยนไปแล้วเฉิด เขาเกลียดเธอ จนเขาไม่เหลือแววตาอ่อนโยนให้เธอแบบนั้นอีกแล้ว ที่เขาว่ากันว่า ถ้าตะโกนออกไปดังๆเนี่ย มันจะช่วยปลดปล่อยความอึดอัดในใจได้จริงไหมนะ คุณทำอะไรของคุณอะดึงฉันลงมาทำไมเนี่ย
คุณนั่นแหละคิดจะทำอะไร
ทำอะไรฉันไม่ได้จะทำอะไรเนี่ยฉันก็แค่
อยากตายมากหรือไง คุณคิดว่าการตายของคุณจะทำให้คุณหลุดพ้นจากเวรกรรมของคุณได้งั้นเหรอ
ขอบคุณที่ช่วยชี้ทางให้นะ ถึงแม้ว่าการตายจะช่วยให้ฉันหลุดพ้นจากเวรกรรมไม่ได้แต่ก็ช่วยให้ฉันหลุดพ้นจากคุณได้ไง
คุณจะรีบตายไปไหน ต้นงิ้วมันก็รออยู่ในนรกที่เดิมนั่นแหละ
เลิกพูดจาถากถางฉันได้ละถ้าคุณเกลียดฉันมากเนี่ยก็ปล่อยให้ฉันลาออกไปก็หมดเรื่อง
ไม่ได้ ผมจะปล่อยให้พนักงานที่ทำให้ห้างผมโด่งดังไปทั่วประเทศอย่างคุณออกไปได้ไง คุณรู้ไหมตั้งแต่ข่าวคุณออกไปเนี่ย มีลูกค้าหนุ่มๆ VIP เนี่ยเข้ามาไม่ขาดสายคุณอาจจะได้รับรายได้พิเศษก็ได้นะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
อะไรเหรอที่มันมากเกินไป คุณจะห่วงเนื้อห่วงตัวอะไรนักหนา ทั้งที่มันเพิ่มมูลค่าของคุณอยู่ หรือจะเริ่มที่ผมก็ได้นะ ผมกระเป๋าหนักไม่แพ้ใครเหมือนกัน
ทุเรศฉันไม่นึกเลยว่าคุณจะกลายเป็นคนทุเรศแบบนี้
ผมก็เหมือนกัน ผมก็ไม่คิดเลย ว่าคุณจะทำตัวผิดบาปขนาดนี้
ไม่ ถ้าไม่ใช่เรื่องงานเลิกยุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันได้แล้ว
ผมก็กำลังจะพูดเรื่องงานนี่ไง พรุ่งนี้คุณต้องเป็นการแถลงข่าวของคุณยอด
เนี่ยเหรองาน จะให้ฉันไปให้คุณยอดด่าฉันออกสื่อเหรอ
คุณยอดจะแถลงโปรเจกต์ร่วมทุน กับสื่อสายธุรกิจ ก่อนจะนัดสื่อสายบันเทิงคุณต้องเตรียม presentation ไปเปิดในงาน
ฉันเตรียม present ให้คุณได้แต่ว่าฉันไม่ไป ใครจะเชื่อใจผู้หญิงคนนั้นก็เชิญนะ ฉันไม่เชื่อ
คุณกลัวเหรอ ถ้าคุณแน่ใจว่าคุณไม่ได้คิดจะแย่งผัวเขาจริงๆทำไมคุณไม่กล้าเผชิญนะ ทั้งๆที่เป็นโอกาสเดียวที่คุณจะได้ตอบโต้ผ่านสื่อ แต่ถ้าคุณไม่ได้บริสุทธิ์ใจอย่างที่คุณพูดเนี่ย คุณก็รอแฮชแท็ก เมียน้อยแห่งชาติขึ้นเทรนได้เลย
เกลียดจังหัวใจที่มันโหยหาแต่ความรัก